อีกสักนัดนะครับ กับเยงกี้ชุดใหม่เจอกับกาก้าเมจิกโดยที่กาก้าเมจิกเริ่มก่อน
เทิร์นจัว ชาร์จ จัว
อย่าบอกนะจะเฟิร์สเลย
บัดดี้คอ ไม่ได้
เฮ้ย เดี๋ยวดีฟาร์มก่อนพี่ทีมอย่าเพิ่งฟื้นไม่ได้
สิบเอ็ด
ริก
Examine ครับทำอะไรไหม
ไม่มีอยู่แล้ว นี่เดนเจอร์นะ
เปิด เปิดสาม
วิโกโนเชดเหรอ
หนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบลง drop หนึ่งใบชาร์จ gauge ได้ heal หนึ่ง ในวันครับจั่วสอง
อ๋อในวันอาร์ตใหม่
ในวันจั่วสองอ่า อีกอันหนึ่งโอ้โห โอ้โหเฮะเลยเรา มีใจด็อกเทคเมื่อลงทิ้งมังกรเทพ ทิ้ง ชาร์จหนึ่งจั่วสอง จั่วหนึ่ง จั่วสอง เช็ค drop หนึ่งสองสาม มีเวทแค่สาม โอเคพี่ปูเข้าไอเทคเฟสเลยพี่
เฮ้ย ไว
อ่ะตีสามคลิกพี่
หนึ่งสองสาม
จบการต่อสู้ชินจีวูจัวหนึ่ง อ่าคอไม่ได้แต่ขอเคาน์เตอร์ อ่าบรรยายเซฟิรอสเมื่อกี้ผมใช้เวทไป
เฮ้ย
เปิดสอง หนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบไปชาร์จเกต
ขนาดนั้นแล้วยังไม่สามารถต่อร่างได้เหรอวะ
ต่อไม่ได้เพราะเราทิ้งไปหมดแล้ว เอาผ่าน turn เลย
ชื่อเท่ดีว่ะ ปัญญาของเซฟิรอสเหรอ
การบรรยายของ
บรรยาย
อ๋อกลับไม่ได้
เซฟิรอส
นะ
ขออนุญาตรักสองเกตครับน้อง
จ่ายตรงเกตคู่แข่ง
อ่ะขอเคาน์เตอร์ร้อยยันที
จะจ่ายก่อน จ่ายก่อน
อ่าสอง gauge ใบไหน
ก็สามใบน้องเลือกมาเลย
อ้าวสามใบนี้
แล้วก็รอยันทีไปนะ
แล้วก็รอยัลทรีไป
รอยันทีนี่คือลดสอง damage อ่ะ
ห้ามคอเกินสามสาม
<laughs>
<laughs>
ตัว
เกือบไปแล้วนะ
เกือบไปแล้วนะ
อ่า
Search แต่พี่ทีมใช้ตั้งแต่ใบแรกเลย
หา
อ๋อกลัวจะไม่มีเกรดใช่ไหม
ถูกต้อง
เออ เข้าใจอยู่ เข้าใจอยู่
อ่าหา item รับเกตอยู่ไหน แจ็คเก็ตสีดำแจ็คเก็ตสีด
สีดำ
นี่ ขอลักอีกหนึ่งเกจที่เหลือ
เพราะยังไงเขาก็ no change
เดี๋ยวนะคิดแป๊บนึง
เขาถ้าเกิดว่าตอนอ่าเอาจริงๆคือเหมือนเขาจ่ายหนึ่ง gauge นี้คุณต้องระบุก่อนแล้วเขาสามารถชิงก่อนได้ไหม
ได้ก็ผมประกาศจะหา item หรือมอนก่อนแล้ว เอ่อทีมมันเลือกได้เลยว่าจะใช้เกจตอนนั้นไหม
เราต้องบอกเลยไหมว่า item ไปไหนคือยังยังไม่ต้องเลือกใช่ไหม
ไม่ต้องมั้ง น่าจะแค่เปิดกองมาดูเฉยไหมอะ
อ่ะแค่ว่าพี่ภูเสร็จเสร็จแล้วก็ก่อนพี่ภูจะสวมใส่ก็คือผมมีจังหวะเคาน์เตอร์ถูกต้องไหม
ไม่มีอะก็น้องถามพี่ว่าพี่ทำอะไรต่อไหมพี่ก็อ๋อกูก็ยังมี
มีหรือไม่มี
ก็คือน้องอะต้องใช้ตั้งแต่พี่ใช้เวทนี้เลย
คือก็ต้องต้อง อ่าพอคือ chain chain ตอนเวท
อ๋อ
chain ตอนเวท
อ่ะเอามาเอามา
อ่าโอเคงั้นก็โดนลักนะ
อ่าปล่อยนะ
ปล่อยไป
ปิ้ว
หนึ่ง gauge ใช่ไหม
หนึ่งเกจ
ไป
จากโซใช่ไหม
ใช่ใช่
ให้คอเท่านี้แหละ แต่อีกสองใบ
ให้ชาร์จหนึ่งเกจ
ได้เลยพ่อหนุ่มผมชอบ
เอ้ยทำไมมันดูชอบวะ
<laughs> ผมชอบผมกำลังหาเกจพอดีเลย
แต่จังหวะให้ใช้ก็ไม่มีอยู่ดีใช่ไหมคือต้องให้เพื่อนใช้เสร็จก็หมด chain อยู่ดีใช่ไหม
อืม
เออ
อ่า
ดีว่ะ
ได้อีกใบเดียว
พี่ให้อีกหนึ่งเกจ
ใจดีจังวะ
แน่นอนอยู่แล้วพี่เป็นคนอย่างนั้นแหละ
ใจดีจังวะ ใจดีจังวะ
เดี๋ยวนะมือมีเออ
เยอะ
ช่างมันกูเอาไปเข้าเกตแล้วด้วย
<laughs> จะตัดมือผมหรือเปล่า
เออกะจะอย่างนั้นแต่ว่าไม่ทันละอ่ะ ระเบิดอันนี้ทิ้งทำลายมอนสองใบ
โอ้ตัดเวท
รีบใช้แฮะ
โอ้
ไม่ตัดเกรดตัวเองนี่ไม่ใช่อะไร
อ่าใช่ใช่ตั้งใจตัดตัวเอง
ตัดเกรดตัวเองแค่นั้นแหละ
ไม่แต่พี่ก็ได้จั่วไหมอะ
เพราะว่าไม่ได้เพราะโดนยกเลิก
นะไม่ได้ไม่ได้
ถ้าทำลายอ๋ออ๋อยกเลิกไปเลยนะ
โดนยกเลิก แล้วพี่ภูคอมอนได้อีกแค่ใบเดียว
ใช่ใช่
คนของรอยัลตี้เหรอ
ใช่แล้ว
อีกรอบ
ระเบิดอันนี้ระเบิด monster สองใบ
ยังยังไม่ยอม <laughs> ยังไม่ยอม ได้จั่ว
จั่วแล้วก็ ขออนุญาตรักตัวเองสองเกต
อันนี้อันนี้โทษนะมัน มันลดไซส์ถ้ามี item ใช่ไหม
ใช
ใช่
โอเค่นะครับ
อ่ะมาเลยเริ่ม
มาสิพ่อหนุ่ม
ขออนุญาตตีครับ
มี penetrate ไหม
มีครับ
สองสี่หกอ่าเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองตายพอดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวจะไม่มีอะไรเลย
ก็ไม่มีไง
อ่ะ penetrate สอง critical และขออนุญาตตี
สองสองไม่ใช่สามสองนะ
สองสอง
โอเค
อ่ะอันนี้สามสองรอบ
double
ตายตายหกสี่สิบ
อ่
ตายตายศูนย์ศูนย์ศูนย์
ไม่ทันใช้ใช่
า ยังมี Impact อีก
ไม่มีประโยชน์อยู่แล้วด้วยนะถ้ามือทีมันล้นขนาดนี้
มันมันจะเป็นประโยชน์สำหรับผมเพราะว่าผมมีเวทเยอะใน
เอานะก็อย่าถือว่าดีนะไม่จะได้จั่วดีไหม
drop และผมจะมี Holy Magic turn หน้า
ไม่มันไม่เป็นประโยชน์ต่อพี่อะ
อ่ะตาสองเมจิกขอเริ่มก่อน
ก็ถึงจูอันนี้พ่อหนุ่ม
พี่ขอเริ่มก่อนไม่ได้พี่อยากเห็นทีมมือมือสตาร์ทด้วยสองอ่ะ
<laughs>
เฮ้ย เขาพูดแบบนี้ผมผมนี่กลัวเลยครับ อ่ะมือสตาร์ทได้สอง
แกไม่มีตัดเวทแล้วยาวๆไป
ดีซี
มันจะมีได้ไง
จนกว่าพี่ทีมจะพูดอ่า battle phase เปล่าตามสไตล์พี่ภู
ใช่ใช่ใช่
ต่อให้พูดมาก็ไม่ทำอะไรทั้งนั้นแหละ
เฟิร์สได้เฟิร์สได้เอานะ
จั่วสองทิ้งหนึ่ง จั่วสอง โอ้ เดี๋ยวนะคิดแป๊บหนึ่ง หนึ่งสองสาม สี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้
ขาดอีกใบหนึ่งไหม
หก
โฮลี่เมจิกได้แล้ว
บัดดี้คอ สิบเอ็ด Examine เปิดสาม หนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบลง drop หนึ่งใบชาร์จ gauge ได้หนึ่งเลือด แล้วก็ Holy Magic หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า และหก ไม่ตัดนะ
อืม
อ่ะตัดหน่อยแต่อันนี้ อ่าชาร์จสองฮิวสองจุดสอง
ยูสองจั่วสอง
จุดหนึ่ง จุดสอง เล่นได้นู่นเลย โอเคครับพี่เข้า attack phase เลย สามคลิก
หนึ่งสองสาม
จบการต่อสู้ชินจีเอโว
เฮ้ย
เวต้า
ร่างแห่งเรายันทีเหรอวะ
หนึ่ง สอง สาม เขารู้หมดเลยว่ากูมีอะไรทีนี้
มีอีกใบอีกใบ
ไม่แปลกใจนะ
หนึ่งใบขึ้นมือแล้วก็โชว์ top deck โชว์ top deck อ่าเรียงแล้วกด skill โชว์ top deck เป็นมอนเอาขึ้นมือ triple penetrate
เฮ้ยแล้วก็แปลงร่างกลับ
แล้วก็กดเคาน์เตอร์แปลงร่างทำอะไรไหม
ไม่มี มันคุ้นๆจัง
เธอได้ต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ถ้ามันทำได้ก็ควรทำ
อ๋อ
เอาผ่าน turn เลยพี่
นึกว่าจะยิงในตัวนั้นไว้ก่อน
แต่มือหนานะบอกไว้ก่อนนี้มือทะลุกับสิบแล้วเนี่ย
อืมยิงมือไม่มีประโยชน์เลยอ่ะ
แต่ก็ต้องยิงอยู่ดีพริสมันเป็นจิตวิญญาณของก็อดยังกี้
ว่าไปว่าไป ลากสองเกตก่อนไม่รู้ เฮ้ย
น่าสองเกจ แตกไพ่
แตกไพ่
ไม่ให้ cancel เวทตอนนี้หรอก
แตกไพ่ไม่ต้องคิด ไม่คิด
โดยสิ้นเชิง โฮลี่เมจิกลง drop ไปหมดแล้ว
เซตทิ้งก่อน
ลง drop หมดแล้ว
หา item
มาสิพ่อหนุ่ม
อืม
ก็มาดีครับ
โอ้ทีมก็มีเกรดให้พี่ใช้สักหน่อยเหรอวะ
เติ้ลเป็นคนทำนั้นกับผมเอง ถ้าเหลืออีกสักใบเดี๋ยวผมเพี้ยงรอยัลซีให้ดูเดี๋ยว
ใจเย็นดิครับน้อง
<laughs>
ให้ฉันหนึ่งเกรดก่อนพี่ให้ขนาดนี้แล้วนะ
แล้วใช้เลยได้ปะ
ไม่ได้อะมาถามพี่ก่อนดีว่าพี่จะใช้ไหม
ไม่ ไม่มีเชียร์อีกแล้วงั้นเหรอยุคนี้
ถามก่อนถามก่อนพี่ใช้ต่อ <laughs> รักหนึ่งเกต
<laughs>
นี่มันใบที่กูเรียงไว้ไอ้ยะ
อ่ะเออแล้วทีนี้ก็ถามพี่ต่อว่าใช้ไหมใช้ไหม
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ใช้ดี
ใช่ไหมใช่ไหมเอ้ย
อ๋อก็จะไม่มีช่วงให้เชียร์รอยัลตี้เลย
อ่ะ
ไม่เวทเซตเรา
อ่ะเริ่มเลย
มาเลย
ก็อืมเดี๋ยวมันแปลงร่างได้อยู่ดีเสียดายแฮะ
ก็วันนี้ต้องเอาเพเนเทเข้าว่าแค่นั้นเอง
อืม
มันจะ penetrate อะไร
อันนี้ก็เพเนเทนี่หว่า
มี penetrate เพะจุกจุกเพะ
จุกจุก
จุกจุกทั้งนั้นเลยอะ
อ่ะ
ล้อมัวซั่ว
ทำลายนี้ทำลายทิ้งไว้ก่อนเลยเตรียมตีอ่ะ
<laughs> อ่า
โอ้ ย
ได้จัว
เอาจัวไปพ่อหนุ่ม
วะวันนี้คือดีว่ะ
ตี
ริดคิดดีว่ะ
penetrate สอง critical
ก็จะโอดชินเหรอ
สามหกแปดทิ้งมือหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่อ่ะ
อ่าเหลือ
ก็เอาตีทิ้งมือก่อน
เหลือสี่เหลือสี่ทิ้งมือทิ้งมือทิ้งมือทิ้งไป
อ่ะแล้วก็สามสองรอบแล้ว final phase
เอามา มาเลย
ดูดสาม life ดูดแบบเหลือติ่งซะด้วยนะ
หนึ่งสอง
อืม
เนี่ยถ้าเป็น Impact แรกก็จบแล้ว
ใช่
หนึ่งสองสามแล้วได้จั่วสองอ่ะน้องทิ้งมือสองด้วย
ไอ้นั้น ว้าว
โอ้เรือติงเสียดายจัง
เหลือติงซะด้วย
ตามจริงเออรู้กี่เปลี่ยนเป็นโดกาซิอุสตีให้มัน double ดีกว่าแฮะ
อ๋อ
ยังไงก็ไม่ควรคิดเรื่องมือแล้วนะ
อืม
อ่ะต่อเลย
จัวเฮ้ยเขาได้เปรียบเราอ่ะชาร์จจัว
อ่ะบอกก่อนนะถ้าการ์ดขึ้นมือแบบพิเศษขึ้นมาแล้วทิ้งมือหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง skill ไปเซตก่อนเรียกอะไร
อ่ะ มือ
เยอะ
เรียกมือเหรอ
<laughs>
นึกว่าเรียกเยช
เยอะเยอะ
ผมต้องการมือ
ขอมือ
เอาเลยทิ้งมือ
ขอมือขอมือขอมือก็ให้ shake hand ไอ้ยะ
ไอ้ยะ
ไม่มีความหมาย
โอเคจั่วหนึ่งไม่ช่วยขอเปลี่ยนเป็นเกรดดิ
<laughs>
อ่าการ์ดเครื่องมือพิเศษครั้งแรกของเธอทิ้งเพิ่มหนึ่งด้วยนะ
นี่ไงอย่างเราก็ได้ขึ้นแน่นอนเดี๋ยว
ไม่กูหาก็ไม่ได้ใช้อะ ตายเปล่าๆอ้าวเข้าไอเทคเฟส
อ๋อเลยไวเกินคาด
มีมูฟไหม
ไวเกินค่ะ
ไม่มี
เนาะมันผมตีนะเคาน์เตอร์อะไรก่อนไหม
เอาเลย ไม่มีเลย
สามนี่พ่อหนุ่ม
โอ้ย
จบการต่อสู้ ชัวร์
เฮ้ยไม่แปลงร่างหรอกมันคงหมดแล้วเมื่อกี้เสียหมดแล้ว
มีเต็มมือเลย
โอ้ย
หนึ่งสอง สาม สี่ หนึ่งใบขึ้นมืออีกหนึ่งใบ ไม่ใช่อีกหนึ่งใบที่เหลือที่เหลือเรียง
เอาผิดอันผิดอัน
อ่าผมถามหน่อยพี่ภู
เออต้องทิ้งอันทิ้งก่อน
หนึ่งใบขึ้นมือใช่ไหมแล้วแล้วคือผมต้องทิ้งก่อนถูกต้องไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่
มันเพิ่มไหมมันมันแค่เพิ่ม
เพิ่มจากวิธีไหนก็ได้อะ
อ่าโอเค
เอาทิ้ง
อืม
จากนั้นกดเคาน์เตอร์ของใบนี้ต่อ
อ่า
อ่ะ top deck มอน
เฮ้ย
triple กับ penetrate
เป็นมอนได้ไงกันน่ะ
นั่นเลยงงเหมือนกัน แล้วขอเคาน์เตอร์นิดนึง examine
เฮ้ยไม่หมดอีกเหรอ
หนึ่ง สอง สามหนึ่งใบขึ้นมือ หนึ่งใบลง drop หนึ่งใบชาร์จ gauge แล้วก็ได้หนึ่งเลือด เอาจะตี
มาไม่มีอะไรเลย
สาม
หนึ่งสองสาม
สาม
หนึ่งสองสาม
สาม
หนึ่งสองสาม
อ่าหนึ่งเท่า
แสดงเมื่อกี้ควรโลกาซิอุสอะเนาะ
อ่ะตาตัดสินแล้วนะครับแดนเจอร์ก่อน
เอามาพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มนักกล้าม
เอ้ย อืม ต้อง ขอ ลักหนึ่งเกจก่อน
ไปไหนระบุมา
ใบนี้ใบนี้หมั่นไส้มัน
ไม่
เป็นเวทก็ดีอยู่
ไม่ ไม่ ไม
อ่ะ
่
ทิ้งมือให้พี่หนึ่งหน่อย อืม
อืมอร่อย
มัน ได้แค่นี้จริงๆแฮะเสียดาย
ก็ตีมาคุณ
อ่ะลักอีกหนึ่งเกจ
ไม่ ไม่ทุกใบอะ <laughs> ไม่ทุกใบ
ถ้าอย่างนั้นแล้วชาร์จสอง gauge มา อาจจะได้ของดี อยากรู้ หา
หาใบชาร์จแล้วผมได้ชาร์จด้วย ใช่ไหม
ใช่พี่ให้โอกาสน้องได้ชาร์จและถามพี่
อย่างวันนี้คุณไม่คิดอะไรเลย <laughs> ผมทำลายผมทำลายผม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ทีม
ผมผมไม่ต้องการให้แมตช์นี้เป็นที่น่าจดจำทำทำลายทำลาย
<laughs> ขายของหน่อยพี่ทีมให้ขายของก่อน
ทำลายทำลายทำลายไม่มีอะไรให้ขายครับจังหวะนี้คลิปคนขายอยู่ฝั่งนู้นครับผม เราแค่ผู้เล่นที่เดินทางผ่านมา
อ่ะเซตอันนี้ที่ก่อนตอนที่ยังไม่มีอาบาคาดาบา
ได้เลยพ่อหนุ่ม
แล้วก็ monster ใบที่สามมีโอกาสให้น้องแล้ว
ไม่มี
เฮ้ย
ไม่มีโอกาสสำหรับผม
แล้วก็ เก็บ ไอ้นี่และ
ไอ้นั่น
ไอ้นี่
ไอ้นี่และไอ้นั่น
ให้ชั้นหนึ่งเกตพี่ใจดีขนาดนี้ อ๋อแล้วจัว และจากนั้นก็จะได้ลง สักทีขออนุญาตสองเกจครับน้อง
ขอบคุณครับพี่
buddy gift ไม่เคย buddy gift เลยนะ
ทำไมเอาตัวนี้เป็นบัดดี้
พอใส่สามใบ
หนึ่งสองสามทิ้งมือหนึ่งใช่ไหม
ตี
ดีส
ทิ้งมือหนึ่งแล้วก็สองคิ
ใช่แล้ว
ผ่าน turn ไหม
จบ turn
เข้า turn จัว วัตชิโนทาน อ้าวเข้าไอ้นู้น
มือมี
ห้า
กับไอ้นั่นที่ฝ่ามือไม่หยุดอยู่แล้วด้วยขอเกต
อ๋อเรามีของเกช
อย่างน้อยมันไม่น่าเรียกการทำตัวเปิดได้แหละ
เดี๋ยวเขาลงเมใจด็อกนะ
ก็ตาย
รู้ได้ไงอ่ะ
ก็เป็นตัวฟาร์มเกตไม่กี่ใบมั้งที่ค่อนข้างเด่นอยู่ มีเมใจด็อกแล้วมันไม่มีนัวพี่ทีมเมใจแคทมีไหม
มี
มีเมใจเบิร์ดก็มี
แต่มันไม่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 ดังเหรอเห็นเขาใส่เมใจด็อก
มี skill ไม่โดดเด่นเลยไม่อยู่ใน deck
มันพื้นที่
อ๋อ
พื้นที่ของการกำตัวดราก้อนมันจะเป็นการกำตัวดราก้อนไปสี่แล้วแล้วก็ต้องร่างต่ออีกเท่าไหร่ไม่รู้
ใช่ไหม
การ์ดฟาร์มลูกสมุนมันเลยมีแบบโดนเบียดมากเวทด้วยนะเวทต้องต่างชื่อ
เออเห็น
เอาเอ๊ะ
อืม อ่ะเดี๋ยว stop ก่อนโทรศัพท์มาสับพี่ทีมรับก่อนไหม
โอเคโอเค
อ่ะต่อกันเลยครับคุยโทรศัพท์กันเสร็จหมดแล้ว
อ่ะนี่ วันนี้ผมมาขาย Holy Magic ครับผมเล่นผมใช้ทุกเกมเลย
เอ้ย
เอาสามใบนี้กับ deck ได้ชาร์จสองจั่วได้ชาร์จสองฮิวสองเท่านั้นไม่ได้จั่ว
มาเลย พี่ทำอะไรได้อะ
ตัดเวท
ถ้าคุณขายของใหม่ผมขาย promo ครับผม
ทุกวันนี้พี่ยังคิดอยู่เลยว่าไอ้ไพ่ที่กูสมมุติมันไม่ออกมาเลยเหรอ
นี่ไง หลังความ <laughs>
ชาร์จสองจั่วสองนี่พ่อหนุ่ม
มามามา
แล้วก็แล้วก็แล้วก็ Gathering
โอ้
ลงสดเหรอ
ลงสด
ร่างแห่งการชาร์จกอง เกือบไป
<laughs> ไม่ชาร์จยังไงก็เล่นไม่ได้
คือลงตรงนี้ก่อนถือว่าเน่าไหม
เน่า
เน่า
มาก
อย่าพูดอย่างนั้นสิ
ต้องดูใบอื่นที่เหลือแหละ
มือกูเกลืออยู่แล้ว <laughs> เอาเริ่มเข้า attack phase พี่
มาเลย
ตีข้างเลือกเทคหักการ์ดไปหนึ่งหักเวทเซตไป
เฮ้ย
ยิงปืน
หักอากาศเหรอ
โอ้ย ไม่มีเกียรติให้พี่หน่อยเหรอ
ไม่มี อ่ะทำอะไรไม่ได้ก็เข้า final แล้วก็ผ่านเลย
จั่ว ชาร์จ จั่ว
นี่คือการเล่นแบบตามมีตามเกิดนะครับ
พี่ให้น้องชาร์จหนึ่งเกียรติได้
ใจดีจังวะ
พี่ใจดีขนาดนั้นแหละ
ใจดีจังวะ
แล้วก็ไม่มีสิทธิ์ใช้ก่อนต้องให้อีกฝ่ายได้เล่นก่อน
ใจดีจังวะ ใจดีจังวะไอ้ยะ
รักหนึ่งเกียรติ
เออ กูหาไปนี่ฮะ
อ่าป้องกันเจ็ดพันเป๊ะตี
เพเนเทร
penetrate และตี penetrate
อ่าสามหกเจ็ดแปดอ่ะแพ้
เฮ้ยจริงเหรอไม่คิดอะไรกันเลย
แพ้แพ้ เราไม่ชอบเกมยื้อ
อ่าสองหนึ่ง มือบอดไป